สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการคนสื่อความครับทางช่อง pakaoma Channel ครับวันนี้เรามีเรื่องราวอะไรดีๆครับลองติดตามชมดูครับ
ก็ตึกนี้เป็นตึกที่ ใช้ในการงานฝึกอบรมนะคะ สามารถนำ ผู้ที่สนใจเข้ามาร่วม ในการฝึกอบรมแล้วก็พักได้ที่นี่เลยนะคะสำหรับที่นี่เป็นโครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะดำเนินงานภายใต้การดูแลของมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ ก็ และสำนักงานกปรนะคะ และยังร่วมกับทางคณะสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ได้ร่วมทำงานร่วมกัน ได้ร่วมทำงานวิจัยร่วมกันนะคะ ที่นี่นะคะจะใช้หลักการธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะคะ ซึ่ง มีหลักอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 คือเป็นเทคโนโลยีอย่างง่ายนะคะ ข้อที่ 2 คือใช้วัสดุในท้องถิ่นมาประกอบเป็นเทคโนโลยี ข้อที่ 3 ก็คือราคาถูกราคาประหยัดนะคะ เพื่อให้ประสบนิกรหรือว่าประชาชนที่มาดูงานเนี่ยสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับได้ทุกพื้นที่นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ราคาถูกราคาประหยัดนะคะ ในเรื่องหลักๆของเรานะคะ เราจะทำงานวิจัยในเรื่องของ การบำบัดน้ำเสียและการกำจัดขยะนะคะ น้ำเสียมาจากไหน น้ำเสียก็จะมาจากเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะคะ เป็นชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนะคะ กิจกรรมที่ก่อให้เกิดน้ำเสียก็คือเป็นกิจกรรมการใช้ประโยชน์ของมนุษย์เนี่ยค่ะนำน้ำมาอุปโภคบริโภคนะคะ อย่างเช่นเราเนี่ยก็จะต้องมีการอาบน้ำล้างหน้าล้างตาค่ะ เสื้อผ้าก็ต้องมีการซักผ้า ประกอบอาหารก็ต้องใช้น้ำของที่มันเหลือจากการใช้ของมนุษย์เนี่ยค่ะก็ก่อให้เกิดน้ำเสียชุมชนขึ้นมา น้ำเสียชุมชนก็จะเป็นเหมือนน้ำที่มีสารอินทรีย์สูงนะคะสำหรับน้ำจะเข้าเนี่ยที่บ่อนี้เลยนะคะ บ่อแรกเรียกว่าบ่อตกตะกอนนะคะ ก็ถ้าไปดูที่ด้านหน้าบ่อเนี่ยจะเห็นว่ามีน้ำเนี่ยปุดๆๆเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาในระบบนะคะ ซึ่งน้ำมันมาได้อย่างไรก็คือเราจะมีสถานีรวบรวมน้ำเสียอยู่ที่บ้านคลองยางนะคะ แล้วก็จะปั๊มน้ำนะคะ สูบน้ำผ่านท่อมาเนี่ยด้วยระยะทาง 18.5 กิโลเมตรมาที่นี่ ในระบบ ของเส้นท่อเนี่ยค่ะก็จะมีการบำบัดแบบไร้อากาศด้วยนะคะ จึงทำให้ค่าความสกปรกของน้ำหรือว่า BOD เนี่ยลดลงนะคะ จากที่ออกจากบ้านเรือนอาจจะประมาณ 800 แล้วก็รวบรวมที่บ้านคลองยางประมาณ 200 นะคะ แล้วพอมาเข้าที่นี่นะคะ จะเข้าอยู่ที่ประมาณ 80 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ระบบบำบัดน้ำเสียของเราจะต้องทำหน้าที่ลดค่าความสกปรกของน้ำเนี่ยให้ได้ต่ำกว่า 20 มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ เพื่อที่จะให้ผ่านเกณฑ์ของกรมควบคุมมลพิษได้กำหนดเอาไว้นะคะ สำหรับบ่อถัดมานะคะ จะเป็นบ่อผึ่งนะคะ บ่อผึ่งจะมีทั้งหมด 3 บ่อด้วยกัน นี่เป็นบ่อผึ่งที่ 1 นะคะ บ่อผึ่งที่ 2 บ่อผึ่งที่ 3 และบ่อสุดท้ายคือบ่อปรับสภาพนะคะ ก่อนที่น้ำจะถูกปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติก็คือป่าชายเลนต่อไปนะคะ บ่อที่ 1 บ่อตกตะกอนเนี่ยจะทำหน้าที่ตกตะกอนของเสียของแข็งสารแขวนลอยที่มากับน้ำเสียนะคะ ดังนั้นบ่อที่1เนี่ยจะลึกมากที่สุดประมาณ 2.5 เมตรนะคะ ส่วนบ่อที่ 2 ถัดมาก็จะมีความลึก น้อยลงนะคะ ก็ตอนนี้จะอยู่ประมาณที่ 2 เมตรกว่า 2.2 ประมาณนี้ค่ะ ส่วนบ่อที่ 3 ก็จะอยู่ประมาณ 2 เมตร และบ่อสุดท้ายจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรนะคะ จะสังเกตสีของน้ำนะคะ น้ำที่เข้าบ่อหนึ่งเนี่ยจะมีสีออก ดำเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นเหม็นด้วย แล้วส่วนบ่อที่ 2 3เนี่ยน้ำก็จะเห็นว่าน้ำมันก็จะเริ่มเขียวแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ระยะเวลาในการกักพักน้ำของแต่ละบ่อก็จะประมาณ 5-7 วันค่ะ น้ำก็จะเดินทางอย่างไร เดินทางแบบพอเราปั๊มน้ำเสียเข้ามาใช่ไหมคะ น้ำเสียก็จะ ไล่น้ำดีนะคะ ออกมาบ่อ1มา2 2ไป3 3ไป4 4ไป5นะคะ แล้ว5ก็เข้าสู่ป่าชายเลนต่อไปนะคะ ได้นะคะตัวเหี้ยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์มันมีอยู่จริงนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ได้บอกไว้นะคะ เป็น landing ของนกนะคะ แล้วก็เป็นที่ทำรังของนกนะคะ แสดงว่าเจอตัวเหี้ยอยู่ด้านหน้าเหรอคะ